สวัสดีครับ ตอนนี้วันนี้ก็เวลา สิบเก้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู NVDR กันนะครับว่ามีแนวโน้มอย่างไรนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาของ NVDR ก็ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะดูว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ โดยตัวแรกที่โผล่ขึ้นมาก็เป็น BANPU นะครับ BANPU ก็น่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่าถ้าท่านดูนะครับก็จะเห็นว่าเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แต่ว่ามีนักลงทุนต่างประเทศเข้านะครับ และ BANPU นี้นะประมาณเดือนก่อนนะครับ หรือต้นเดือนนี้ก็จะเป็นลุงโฉลกนะครับ ได้ดูไว้นะครับ ว่าก็จะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปสวิงขึ้นไปอย่างมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ก็คือว่าเขาก็จะลงมานะครับ ในจุดที่ต่ำสุดให้ท่านที่ยังไม่มีหรือท่านที่นักลงทุนอยากจะมีก็เข้าไปเก็บได้นะครับเราเวลาเขาก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เราก็ต้องรอจังหวะให้ดีนะครับ ก็รอจังหวะรับครับ แล้วก็ปล่อยเขา take profit ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาลงมาครับ ก็จะเป็นจุดเทรนเทรด trader นะครับเขาปล่อยเข้าลงมานะครับ BANPU วันนี้ก็มีเข้ามาเยอะทีเดียว เราจะไปดูนะครับว่าเขาเข้ามาประมาณยังไงนะครับ เราก็ดูข่าวทั่วไปนะครับ อันนี้ก็คือว่าถ้า BANPU จะขึ้นนั้นต้องมีข่าวนะครับ มีข่าวมี volume เข้านะครับ ตอนนี้ volume ไม่เข้านะครับ ตอนนี้ volume ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ข่าวก็จีนวางแผนจำกัดถ่านหินนะครับ ก็ถ้าเกิดถ่านหินแพงก็น่าจะมีโอกาสนะครับ ก็ลบ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจีนวางแผนราคาถ่านหินถ่านหินนะครับ ที่สำคัญลดวิกฤตพลังงานนะครับ แล้วก็มีมีแบบต่างๆนะครับ ก็ยังคงเป็นข่าวร้ายนะครับ ราคาก็เลยย่อตัวลงมานะครับ แต่ประเด็นก็คือว่ามีบิดนะครับ จะเห็นว่ามีบิดหนาแน่นทีเดียวนะครับ ก็รอรับนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับ ต้องเป็นไปตามการคาดการณ์หรือมีคนไปถามของลุงโฉลกนะครับ ว่า BANPU จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้ม ซึ่งถ้าลงประมาณนี้ก็ถ้าถ้าดูจากลักษณะของเขานะครับ ก็จะไปดูที่กราฟนะครับ กราฟเทคนิค ตัวนี้ตอนนี้ก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ลงต่ำกว่า Signal แล้วนะครับ แล้วก็ ราคาก็ลงไปที่ สามสิบเอ็ดสำหรับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ลงไปที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ประเด็นก็คือว่ามี นักลงทุนต่างประเทศยังคงเข้านะครับ จะเห็นนักลงทุนต่างประเทศเข้านะครับ สองวัน แต่ราคาทำไมถึงลงนะครับ นักลงทุนภายในเข้าแต่ราคาทำไมถึงลงนะครับ อันนี้ต้องสังเกตให้ดี แล้ว ถ้าเขาลงมาเนี่ยนะครับ เขาก็จะมาตรงเส้นสองร้อยวัน มันจะดีดตรงเส้นสองร้อยวันนะครับ ถ้าไม่ดีดตรงเส้นสองร้อยวันก็ ลงต่อ นั่นหมายความว่าก็จะลงต่ออีกยาวนะครับ แต่ประเด็นเขาก็อยู่ที่กรอบนะครับ จะลงมากลงน้อยยังไงเราก็มีกรอบรับนะครับ ฉะนั้น แนวนี้ก็ ให้กรอบรับไว้ที่ ประมาณ สิบ บาทนะครับ สิบ บาท สามสิบ นะครับ ถ้า วันพรุ่งนี้เจอเส้นสองร้อยวันสามารถเด้งขึ้นไปได้นะครับ อันนี้เราก็รอรับที่ประมาณ สิบ บาท สิบ นะครับ ก็รอดูโอกาสว่าถ้าเกิดเจอเส้นสองร้อยวันแล้วถ้าเกิดเด้งก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เด้งก็ ต้องพิจารณาดูนะครับว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็รอสักจังหวะหนึ่งก็ได้นะครับ ประเด็นคือ หุ้นที่เจอเส้นสองร้อยวันต้องเด้งกลับนะครับ ราคาต้องเด้งกลับคืนฟื้นขึ้นไปนะครับ ประเด็นวันนี้ก็ยังไม่มีข่าวดีใดๆนะครับสำหรับ BANPU นะครับแต่ว่า มี NVDR เข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นการนิยมเข้ามาของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ เข้า BANPU นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าราคาต้นทุนเขาก็อยู่ น่าจะลงมาต่ำประมาณเส้นกรอบนี้นะ กรอบด้านล่างนะครับ สีแดงนะครับ ก็อยู่ประมาณ สิบ บาท นะครับ สิบ บาทกว่าๆครับ ถ้าลงมาถึง สิบ บาทก็ เป็นโอกาสรับที่ดีนะครับนักลงทุนต่างประเทศก็จะเข้ารับอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็เข้ารับเรียบร้อยแล้วนะครับ สองวันติดแล้วนะครับสำหรับนักลงทุนต่างประเทศพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ก็ ถ้ายังไงก็ต้องรอ จังหวะเข้าอีกทีวันสรุปวันมะรืนอีกทีนะครับ สรุปในวันศุกร์พรุ่งนี้อีกทีสำหรับ NVDR นะครับ ก็จะเป็นแนวโน้ม จะต้องจะต้องดูจังหวะของ NVDR นะครับ เพราะว่าเนื่องจากวอลลุ่มภายในประเทศนั้นยังไม่มีนะครับ เราต้องดูวอลลุ่ม แนวโน้มการเข้าของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ พอเข้าเยอะ หุ้นลงเยอะนะครับนักลงทุนต่างประเทศเข้าเยอะนะครับ เขาจะซื้อตอนที่ราคาลงต่ำเท่านั้นนะครับ พอราคาลงต่ำพอถึงจังหวะที่ เขาจะทำเขาก็ พากันทำขึ้นไปนะครับ ราคาก็น่าจะเหวี่ยงขึ้นไปถึงประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า บาทได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มนะครับ แล้วแต่ท่านจะพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็ เราก็ ชี้ให้เห็นว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ประเด็นก็คือเขา sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ Indicator ต่างๆก็ดูเอาไว้หมายความว่าเขาก็มีให้ดูนะครับ เราก็ดูนะครับ บางทีหุ้น เรา มันต้องดู volume อย่างเดียวนะครับยัง indicator ต่างๆก็จะตามไป volume volume ไปนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือถ้าต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันก็ น่าจะลงต่ำอีกเยอะนะครับ แต่ถ้าเจอเส้นสองร้อยวันแล้วดีดนะครับ ก็จะดีดตัวขึ้นไปนะครับชน parabolic นะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็พิจารณาดูนะครับ เห็นไหมว่า มันมีความสำคัญแค่ไหนนะครับในการดู NVDR นะครับ ดู NVDR นะครับตัวถัดมาตัวนี้ก็เข้ามาใน NVDR นี้หลายวันแล้วนะครับ เห็นไหม เข้ามาติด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 กันนะครับนักลงทุนต่างประเทศเข้ามานะครับนี่เห็นไหม นักลงทุนต่างประเทศเข้ามานะครับ เข้ามาเป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ เค ซี อี นี้ นักทุนต่างประเทศเข้ามานะครับ ก็จะเห็นราคาพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เค ซี ก็ เป็นตัว อิเล็กทรอนิกส์ ของ ของแฟนคุณ ดาราสักคนหนึ่งนะครับ เค ซี เดี๋ยวเราดู เค ซี นะครับ ซึ่งถ้าเข้านี่เขาเขาจะเข้าแล้วเขาก็จะพุ่งยาวนะครับสำหรับ เค ซี นะครับ ดูก่อนนะครับว่า เป็นอุปกรณ์แผงเป็นแผนแผงวงจรแล้วก็ตะกั่วทองแดงเลยนะครับ ดูนะครับว่าสามเดือนเขาบวกไป สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเดือนก็บวกไป สิบจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ก็บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะมี พี อี ห้าสิบแปดจุดแปดสี่นะครับ ดูข่าวว่าเขามีอะไรดีหรือเปล่าก็ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็ ขึ้นยกแผงนะครับ รอเคลียร์ big lot รถ อี วี นะครับช่วงนี้รถ อี วี ก็กำลัง เข้ากันมานะครับเราก็กำลังสร้างกันนะครับเพราะฉะนั้น หยวนต้าเลยแนะนำว่าราคาเป้าหมายนั้นคือเก้าสิบเก้าบาทนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดบาทนะครับเพราะฉะนั้น ราคาก็อาจจะพุ่งขึ้นไปที่เก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าเราต้องดู volume นะครับ เมื่อดูข่าวเสร็จก็มาดู volume นะครับว่า volume นั้นมีความมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ volume ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ buy volume นะครับก็อยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปดหนึ่ง นะครับ sell volume ก็อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ฉะนั้นก็เหมือนเป็นการรักษาระดับของราคานะครับก็เราก็มาดูที่ Bid Offer ก็ยัง คงบางเบานะครับมี อ่า volume แนวต้านอยู่ที่แปดสิบแปดบาทนะครับ แล้วก็แนวรับนั้นก็อยู่ที่แปดสิบเจ็ดบาทนะครับ ก็ ก็รอรับที่แปดสิบเจ็ดบาทนะครับแล้วราคาก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับ ซึ่งราคาเฉลี่ยก็อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดสี่ห้า นะครับ ถึง แปดสิบเจ็ดจุดสองแปด ถ้าซื้อต่ำกว่าตรงนี้ก็ถือว่าได้กำไรนะครับ ก็ถ้าเกิดซื้อที่ แปด สิบเจ็ดจุดสองห้า ก็ถือว่ามีโอกาสได้กำไรเนื่องจากว่าเป็นจังหวะเป็นตัวรับเป็นแนวรับที่ดีนะครับ ถ้าราคาวิ่งขึ้นไปที่ เก้าสิบ บาท นะครับ แล้วก็มาดูที่ indicator นะครับ ก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ นั้นพุ่งขึ้นไปสูงทีเดียวนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal เยอะนะครับ แล้วและแม้ว่ามี volume ภายในประเทศนั้นเข้าอย่างบางเบาเนื่องจากไม่เชื่อถือนะครับ ก็ดูแล้วก็ไม่น่าสนสนใจสำคัญอะไรสำหรับ เค ซี อี จะสามารถพุ่งขึ้นไปได้ขนาดนั้น แต่ประเด็นคือนักลงทุนต่างประเทศเขาเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็เข้ามา สอง อาทิตย์แล้วนะครับ เห็นไหมครับที่ตรงนี้นะฮะ volume นะครับ แล้วก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ กรอบก็จะเห็นว่าเป็นกรอบแนวโน้ม sideway up นะครับ ซึ่ง ราคาก็เลย สอง สองร้อย วันขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีparabolic รองรับนะครับ แล้วก็ราคาปิดบวกเป็น วันนี้ก็ปิดบวกเป็น doji นะครับ ซึ่งแนวนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะครับ จริงๆ ตรงนี้ก็มี doji แต่ว่าประเด็นเขาก็ พัก แล้วก็ค่อยสะสมนะครับ เป็นนักลงทุนชาวต่างประเทศก็เข้ามานะครับ มี volume เข้านะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจตัวนะครับ ก็เพราะว่าเราต้องดูนักลงทุนต่างประเทศนะครับ ยิ่งเข้าหลายวันติดๆอย่างนี้ แน่นอนว่าต้นทุนก็อยู่แถวบริเวณสัก เจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ พอเขา sideway มาตรงนี้ระดับหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบ กว่าบาทมา นั้น ราคากำไรก็ต้องได้มากกว่าตรงนี้นะครับนั้นต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นั้น กำไรต้องพุ่งทะลุขึ้นไปเกิน เก้าสิบ บาทขึ้นไปนะครับ ก่อนที่จะย่อตัวนะครับ เพราะว่า จำไว้นะครับก็ถ้าเกิดมี new high ก็ต้องมีการ sideway แล้วก็ย่อตัวทำกำไรนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของหุ้นทุกตัวนะครับ ขึ้นทำ new high ถ้าไม่ขึ้นต่อก็ต้องย่อตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น เค ซี อี นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปดูตัวถัดไปนะครับ ก็ เป็น PTTGC นะครับ PTTGC ก็เป็นวันแรกที่เข้านะครับ ถ้าดูแนวโน้มดู volume นะครับ เราก็ ลองไปดูนะครับว่า PTTGC นั้น มายังไงนะครับ มีข่าวดีอะไรหรือเปล่า ก็ดูจากข่าวนะครับก็ ก็ กลุ่มปตทอ่อนลงตามราคาน้ำมันนะครับ น้ำมันโลกตอนนี้ก็กดดันจากสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐพุ่งนะครับ เนื่องจากว่า อ๋อก็ซื้อกันไปเยอะนะครับ ราคาก็เลยพุ่ง เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู ที ไอ W อ่า Brent Spot นะครับ ก็มีมีโอกาสลดลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ จะเห็นว่าเป็นสีแดงนะครับ กับ Brent Spot นะครับ ตรงนี้ก็เป็น Brent Spot แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ซึ่งสองตัวก็ลงมาได้ไม่กี่วัน เพิ่งวันนี้นะครับ น่าจะเป็นวันที่สองนะครับ ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เมื่อวานก็วันหนึ่งลงไปนะครับ ก็มีการย่อตัวนะครับตามปกตินะครับ เนื่องจากว่า ถ้าเราดูแนวโน้มของ ของตัวนี้นะครับ ดูจากราคานะครับ ก็จะเห็นว่า กราฟนั้น ก็เป็นแนว sideway up นะครับสำหรับราคาน้ำมันนะครับ ก็เพิ่งมีการย่อตัวนะครับมาสองวันนะครับ ก็กลับ สลับด้านแล้วประเด็นคือเขาต่ำกว่าเส้น สิบสี่ วันนะครับ แต่ว่ายังเหนือกว่าเส้น สองร้อย วัน เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ เนื่องจากว่าเขาทำ new high มาก็ต้องมีการย่อตัวขายทำกำไรกัน นะครับ ถ้าเป็นกราฟของหุ้นนะครับ เราก็จะดูประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูวิธีการขึ้นเขาก็จะพุ่ง เพราะฉะนั้น แน่นอนว่ายังคงเป็นกราฟ ใหญ่ๆรูปลักษณ์แนวนี้ก็คงจะต้องเป็นแนว กราฟ ประมาณ ขึ้นขึ้นลูกที่สามนะครับ หนึ่ง สอง ลูกที่สาม ย่อสี่ ประมาณนี้นะก็คาดเดากันไปนะครับ ขึ้น ยังไม่จบขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีการย่อตัวก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ราคาน้ำมันนะครับแล้วก็ เด่นก็คือเราก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เช่นเดียวกับ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ ราคาน้ำมันนะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ พุ่งขึ้นไป มีลักษณะ ไปในทางนี้ทางเดียวกันนะครับ ก็มีการ ซึ่งจบชุด น่าจะเป็น หนึ่งขึ้นไปสอง time frame ที่สามนะครับยังไม่สี่ยังไม่ห้าเลยนะครับ อันนี้เป็นขาขึ้นขึ้นไปนะครับ ต้องรอนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่าต้องมีโอกาสขึ้นไปเยอะแน่นอนนะครับ กลับไปดู NVDR ของเรานะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น TOP นะครับ TOP ก็ มีแนวโน้ม อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นขาลงได้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า เขา เปิด โดดลงมานะครับ เปิดกระโดดลงมา แต่ว่าประเด็นก็คือเขาเป็นการเปิดกระโดดสีเขียว เปิดกระโดดสีเขียวนั้นก็มีความหมายว่าอาจจะมีราคาดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ ลงมีมีจังหวะลงนะครับ เป็น sideway down นะครับ ถ้าไปดู time frame ใหญ่ของ ที โอ TOP นะครับ ของ Thai Oil นะครับ เดี๋ยวเราไปดู time ใหญ่ของ TOP กัน เขามีแนวโน้มยังไงนะครับ เห็นไหมครับเขามีแนวแนวโน้มตามเฟรมใหญ่หมายความว่า เขา sideway down นะครับ แล้วก็ลงตามกลุ่มน้ำมันกลุ่มปตทนะครับ ก็ แต่ก็ประเด็นคือเขามี เก็งกำไรนะครับ จากธุรกิจ นะครับ ต่างๆนะครับ แล้วก็ อยู่ใน time frame ที่ หนึ่ง สอง กำลังเพิ่งขึ้นนะครับเพิ่งเป็นขาขึ้นแม้ว่า time frame ใหญ่เขาจะเป็น sideway down นะครับ ตอนนี้ก็มาดูที่ว่า ประเด็นคือมีนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับ เอาวันนี้พรุ่งนี้อีกรอบก็ถือว่าเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนนักลงทุนต่างประเทศก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบสี่บาท นะครับ ห้าสิบสี่บาท ก็เป็นจุดเทรดเส้นเทรดอีกเส้นหนึ่งนะครับอยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสามบาทนะครับ ต้นทุนอยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อเข้ามาตรงราคาที่ห้าสิบสามบาท เพราะฉะนั้น การ rebound กลับไปของราคาก็น่าจะ มากกว่าเดิมเยอะนะครับ น่าจะพุ่งไปทำ new high ในระยะไม่กี่เดือนนะครับ น่าจะพุ่งดีดกลับขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่า ราคาการกลั่นอะไรพวกนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ sideway ขึ้นไปนะครับ ในธุรกิจ น้ำมันนะครับ ซึ่งถ้าดูจาก indicator อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal เยอะนะครับ ก็มี volume เข้ามานะครับ ย้อนกลับไปดูที่ Buy Volume นะครับ ตอนนี้ยังไม่มี Buy Volume นะครับ มีแค่ สามสิบแปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ โดยที่ sell อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ เราก็ดูที่ bid offer นะ ก็จะเห็นว่ามีการตั้งรองรับอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ ห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ เป็นแนวต้านหนาทีเดียวตั้ง หนึ่ง ล้านนะครับ อันนี้ก็มีโอกาสที่จะไหลขึ้นไปที่ ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ฉะนั้นก็ ถ้าไปดู เป้าหมายของแต่ละ เป้าหมายของแต่ละโบรกนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาเป้าหมายที่ เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ เยอะทีเดียวนะครับ เจ็ดสิบสอง บาทบ้างอะไรพวกนี้ หกสิบห้า บาทบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าราคาสูงกว่าพวกนี้เยอะนะครับ ราคาเดิมๆ ฉะนั้นแนวโน้มแบบนี้ก็คือว่ายังไง ราคาจะต้องไม่ลงต่ำกว่า ห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ เป็นแนวรับสำคัญนะครับ ก็ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ แน่นอน ถ้าเรารับตอนนี้ก็น่าจะมีกำไรนะครับ ถ้าเข้าไปที่ ห้าสิบห้า จุดสาม จุดสามศูนย์ สามแปด สี่แปด ห้าสิบห้าจุดสองเจ็ด สิบห้า ประมาณนี้นะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ก็คือยังไงก็รับต่ำกว่า ห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ ได้ก็จะได้กำไรเยอะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เด่นก็คงจะลงมาลำบากนะครับ เพราะว่าเขาตั้งรับ แบบนี้ก็คือตั้งให้ราคาไหลมาทางฝั่ง offer เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มของ อ่า TOP นะครับ เดี๋ยวหุ้นก็จะเห็นว่าหลายตัวยังไม่มีข่าวดีใดๆนะครับ แต่ประเด็นคือ นะเขามี NVDR เข้ามานะครับ เข้าก่อนที่จะมีข่าวดีนะครับ เพราะว่า NVDR ก็จะค่อยๆเข้านะครับ ค่อยๆสะสมนะครับ เหมือนกับตัวนี้นะครับ ก็จะค่อยๆเข้ามาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ ราคาก็ร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงทุนต่างประเทศก็ค่อยๆเข้าไปนะครับ มันจะเป็นการเข้าแบบแนบเนียนนะครับ เพื่อสวนกับตลาดนะครับ โดยที่ วอลลุ่มส่วนใหญ่ของตลาดจะออกครับ แต่ ของต่างประเทศก็จะค่อยๆเข้าไปนะครับ เข้าไปเล็กน้อย เป็นพอเป็นกระแสนะครับ แล้วเสร็จแล้วประเด็นคือพอเขามี การประกาศอะไรสักอย่าง หรือประกาศธุรกิจอะไรสักอย่าง พุ่งราคาก็จะพุ่งขึ้นไปทันทีนะครับ อย่าง KBank นี่ก็ น่าจะมีอะไรสักอย่างนะครับ ก็มีราคา เขาจะต้องค่อยๆทุบลงมาก่อน ครับ ราคาก็จะเห็นว่าค่อยๆ sideway ลงมานะครับ ก่อนที่ราคาจะดีดตัวขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ กสิกรก็ถือว่าเป็นแนวโน้ม sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราไปดู กราฟ ลักษณะของกราฟก็น่าจะเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ดูเห็นไหมครับ กรอบใหญ่ก็จะเป็น sideway up ขึ้นไป โดยเขาตั้งหนาแน่น ตั้งรอรับอยู่ครับ พอให้ราคาตกลงมาที่ หนึ่งจุดสามห้า ไอ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทจุดห้าศูนย์นะครับ โดยตั้งกันไม่ให้วิ่งเกินราคาไปที่หนึ่งร้อยเก้าไอสามสิบเก้าบาทนะครับ ก็คือกันราคาไว้ให้ไม่วิ่งทะลุเกินไปนะครับ มันจะเป็นการ ขึ้นราคาเร็วเกินไปนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้น เพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยก็ตั้งราคากันไว้แค่นี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่า เจ้า ทำมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้ค่อยๆ sideway ไปนะครับ ตอนนี้ volume ก็ค่อยๆ เหมือนกับค่อยๆซึมซับนะครับ สะสมพลังไปนะครับ ก็ดูกันนะครับว่าตอนนี้ ทุกตัว ปียังคงเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ จะเห็นว่ามี อาร์ เอส ไอ ที่ ห้าสิบสี่ ยังไม่ต่ำกว่าจุดที่จะขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่ใน Signal นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ และประเด็นก็คือว่านักลงทุนในประเทศนะครับ ก็ค่อยทยอยขายนะครับ ขายขายขายทิ้งไป นักลงทุนต่างประเทศก็ค่อยทยอยเก็บ เห็นไหมครับ สองตัวนี้จะแตกต่างกัน นักลงทุนต่างประเทศจะค่อยๆเก็บนะครับ ส่วนนักลงทุนไทยก็เทขายนะครับ ขายกันมานะครับ เมื่อเทขายกันมาจนถึงจุดจุดหนึ่งนะครับพอ sideway กรอบเขาก็จะอยู่ประมาณ กรอบโดยรวมก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ บาทนะครับ ถัวเฉลี่ยนะครับก็เห็นว่านักลงทุนต่างประเทศก็เข้าเก็บมาตลอดนะครับ เข้าเก็บมาตลอดแล้วก็ประเด็นก็คือว่า หุ้นตัวนี้อยู่เส้นอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันแล้วก็มี พาราโบลิกอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะพุ่งขึ้นยังไงเมื่อไหร่ก็พุ่งขึ้นได้ทันทีนะครับถ้า มีชนวนข่าวหรือว่า เป็นแนวโน้ม ขึ้นหรือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีกับ บริษัทนะครับว่าทำกำไรมานาน ถึงจะมีโควิดยังไงก็ยังได้กำไรเพิ่มเติมกว่าไตรมาสสองไตรมาสสามนะครับประมาณนี้ก็จะทำให้ราคาในไตรมาสที่สี่ในไตรมาสที่สาม สี่นี้ก็พุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับ KBank นะครับ นี่ก็เป็นแนวโน้มนะครับ ถึงว่าตอนนี้ก็คือมาดูก็แนวโน้มก็คือว่า ลักษณะก่อน ก่อนที่เขาจะทำเพราะฉะนั้น วอลลุ่มของชาวต่างชาติ NVDR ก็จะค่อยๆเข้าก่อนนะครับ จะค่อยๆเข้าก่อนนะครับไม่กระโตกกระตักใดๆนะครับ เราก็ค่อย สวิงพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับตัว NVDR นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ ที่เราต้องค่อยๆสังเกตและแกะรอยจ้าวนะครับ โดยที่ใช้ตัว NVDR เป็นตัวสำคัญนะครับซึ่ง ถ้า เห็นวันนี้นะครับเราก็ต้องค่อยจับตามองนะครับว่าจังหวะเขาจะ ทำยังไงนะครับหมายความว่าราคาเขาจะพุ่งขึ้นยังไงเมื่อไหร่ ประเด็นก็คือว่าถ้าสมมติว่ามีข่าวขึ้นมาในวันพรุ่งนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับ KBank ปุ๊บ ก็ ราคาก็จะยิ่งพุ่งขึ้นไปนะครับก็ต้องระมัดระวังว่าต้องเฝ้านะครับดูว่าราคาต่ำลงมาประมาณนี้ พอพอใจหรือยังนะครับสำหรับ นักลงทุนนะครับ หรือว่าดูจากกรอบแนวโน้มนะครับก็จะเห็นว่าเขาจะค่อยๆไหล มาตรงที่ราคาตรงเดิมก่อนที่จะโดดพุ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับราคาก็จะค่อยๆไซด์เวย์ไปเพราะฉะนั้น ต้องค่อยๆจับตานะครับ ในการมันต้องมีการอดทนนะครับอดทนอดกลั้นนะครับ เพื่อจะรอจังหวะเวลาให้ดีนะครับเราดูการเข้าของเขาก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับนักทุนต่างประเทศนะครับ สะสมมาหลายๆวันติดนะครับ เข้ามาเยอะแต่ราคานั้น ยกยกต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ เข้าเยอะแต่ราคายกต่ำมาเรื่อยๆนะครับนั่นก็หมายความว่า เขาค่อยๆลีนออกหมายความว่า เขาค่อย ควักเข้าในกระเป๋านะครับโดยที่ชาวไทยนั้นลินออก ก็ให้ ให้เมานั้นออกไปก่อนนะครับ ให้เมานั้นออกไป แล้วก็พอ สักจังหวะหนึ่งก็ให้เมานั้นเสียดาย คิดคำว่ารู้นี้งูงี้รู้งี้รู้งี้นะครับ จะเป็นอย่างนั้นนะครับ นักลงทุนต่างประเทศเขาจะเป็นแนวนั้นนะครับ พอเขาได้ที่ได้จังหวะเขาก็จะ เข้าทำนะครับ พร้อมปลดปล่อยราคาให้ทะลุขึ้นไปนะครับเราก็ ทุกคนเราก็รู้นะครับ ประเด็นก็คือว่า ใครจะทำจริงทำจังมีวินัยนะครับ ก็ดูเขาเข้านะครับ แล้วเราก็รอเข้าตามเขานะครับ จังหวะของเขากับจังหวะของเราต้องจูนให้ตรงกันให้ได้นะครับ แล้วพอ จังหวะที่ปล่อยราคาขึ้นไปก็สบายๆ แล้วก็รอ take profit run ไปเรื่อยๆ จนกว่าจังหวะเขาจะฟิตสวิงลงนะครับ ฉะนั้นก็เป็นแนวโน้มวิธีการทำกำไรนะครับสำหรับท่าน นักลงทุนที่มาชมคลิปคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนแล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ